หลุมลึกนะยาย
อืม
ขุดไว้เหรอหลุมลึกนะ <chuckles> ลึกนะยาย
ลองดู คุณเลยละห้องเรากินดินได้ สุดแขนนี่มันก็ที่ฟ้อนตุกไปได้
แม่น อ่ายาย ขุดปูเล่นครับ
อ๋อรองเท้าเขาไม่เอาเลย เขาลืมเลย รองเท้าเขาไม่ห้องไฟ
เออ ของเขา
โอ้ยอีฝรั่งไอ้มันเป็นบ้า
เออ เดี๋ยวเขาก็มา
จับส่งให้เขาในไทย
บ่ เดี๋ยวเขามาแล้ว
เพราะนั้นตัวหนึ่งเล็กๆนี่เห็นมันไต่งอมๆนี่
อืม
ตัวนั้น นั่นเดี๋ยวมันไต่งอมๆมาตัวหนึ่งนี่ เล็กน้อยเท่ากัน
อ่า ไหน ขุดสิ <chuckles>
อ๋อ
<laughs> อ่าครับ มาดู
แม่หนูเจอไม้เอานี่ไหม ยายเอาไม้นี่ดีกว่า
ออกมา
เอาไม้เท้าเขาขุดเลย
มาจับดูดิ
อันนี้มาดูนะว่าจะวิ่งออกยังไง เพราะมันตัวใหญ่
อ่ะคุณยาย เอานี่ดีกว่าไหม
มันลงไปแล้วมันก็นั่นดอกมันก็ดีก็ดีแหละ
ไม่ใช่มันขุดไปเรื่อยเหมือนกัน ขุดหนียายหาย
โอ้มันขุดไปเรียบว่าได้ดอกมันอันหัวมันคือเก่านั่นแหละ บ่ได้กดขึ้นมาไว้
ยาย นั่นดิ ตกโป่งบ่ครับ
บ่
มาดูครับ ระหว่างปูกับคน ใครจะรอด <chuckles> ใครจะวิ่งหนี
โอ้นั่นไงมีรูตั้งลึกแม่แม่
มันหูเล็กกินปู
มันลึกอยู่แล้วอันนี้นะ เพราะว่าทรายมันขนขึ้นมา
ตัว
นี่ไง
ตัวมันใหญ่
มันขุดเมื่อยดีอย่าง
ใช่ อันนี้มันตัวใหญ่
โห ก็ต้องถึงอยู่
ลึกไหมยาย
มันลึก
ลึกใช่ไหม <laughs> ยาย ยายรูเดียวนี้ก็แบบว่าคุ้มแล้ว อยู่ได้ทั้งวันแหละ เพราะว่ารูลึกแล้วก็ใหญ่
ก็ลองดูเล่นทราย
อ่า คุณยายเล่นทรายนะครับ
ดูดิ
กิจกรรมการเล่นทรายของคุณยายครับ
นานแล้วยังไม่ได้เล่นทราย
ดีใจไหมยายได้เล่นทราย
ดีใจแล้ว
ยายดีใจมากได้เล่นทราย
อืมเล่นทราย